ต้นไม้
สวัสดีกันนะครับ เราอยู่กันใน Minecraft นะครับ
อย่ามาเอาต้นกูกูจอง
แล้วก็อยู่กันในพวกลิง
มึงถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายนะครับ
เฮ้ยมาหากูหน่อยสัตว์
พวกกาเกียนเรนเจอร์นะครับ
มึงถ่ายแล้วบอนี่นนท์
พูดทำไมครับ
ไอ้นนท์ถ่ายแล้ว
อยากพูดนะครับกำลังขุดต้นไม้
ไปหาไอ้นนท์เร็ว
มึงจับร้องเสียงดัง
ต้นกูน็อต แม่แม่
นนท์มาหันมาหากูหน่อยทางขวานี่
แม่เขามาก่อนเลย
หันมาหากูทางขวาหน่อย
เออ
มาตั้งแต่นานแล้วเขาปีนต้นไม้แล้วนี่
เออ หันไปหาเนี่ยครับ
กูขอแบ่งต้นไม้บ้างหน่อยสิ
อย่าเสียงดังเด้อไม่มีต้นไม้เลยเว้ย
เออ
พูดเพราะๆหน่อยเอส
เอาต้นไผ่ต้นมัน
พูดเพราะๆหน่อยเอส
ทำไมต้องพูดเพราะล่ะฮะ
ไอ้นนท์สั่ง
กูพูดยากเว้ย
ปัก
นนท์ไอ้นนท์
ปัก นี่ เออคนอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาอย่างนี้บอกมานี่เอส มานี่เอส
มึงก็จะตีมันที่ไหนรู้บักทิว
นี่เอสเอากูไปยืมก่อน
ใครตีนะ
กูจะไม่ตีมัน
นนบอกเลย ทุกคนอย่าเล่นกับคนที่ชื่อ
ไอ้นนท์นนท์จะไปไหนอ่ะนนท์
ธนพัฒน์ภูสวัสดิ์
นนท์เอ็งจะไปไหนนนท์
ก็ช่างมีคนเขาจะไปคนเดียวเขาจะอยู่คนเดียว
ชื่อธนพัฒน์ทั้งสองคน
เนาะ
ธนพัฒน์ภูลสวัสดิ์ครับ
แต่กูไม่
กูมันลงน้ำไปแล้ว
กูไม่ชอบเรียกนามสกุลกู
ไปลงลงน้ำไปแล้ว
เอามาสามอันก็น่าจะพอแล้ว
ให้ออกเว้ยเอ็ด
มึงจะทำอะไร
โอ้ โอ้
โอ้
เนี่ยเฮ้ยกูได้ต้นไม้
ว่ารวยผม ครบสามอันพอดีเลย
นนท์มึงอยู่ไหนนนท์
กูจะสร้างบ้านอยู่คนเดียว
นนท์ไป รู้สึกว่ากู
กูเด้งทำไม
อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำไม่ใช่
อยู่กูอยู่ดี
ไอเอ็ดเด่ง
เฮ้ยนนท์
ไอ้
ก็อย่าอยู่คนเดียวเหรอ
กูได้เน็ตใคร
อย่างนั้นนะมัน
เห็นประกอง
พูดรอกูด้วย
อย่างนั้นแหละเองไอ้นอน
แม่ อยู่ภาคไหนเอ็ด
โอ้ยนนท์มึงนั่นแหละเป็นคนฆ่ามัน
ใครฆ่า
ทุกเซิร์ฟเลย
มานี่
เขาก็อยู่กับเขา
นิ่ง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 
เขาก็อยู่กับเขา
ของหายไหมเอ็ด ของหาย
หายปะ
กูได้ต้นไม้สองต้นเลย
นี่ยืมมา
ได้สามแล้วไง
กูได้แค่หนึ่งต้นเองกูมึงเป็นตัวอะไร
แล้วมึงจะทำอะไร
ฆ่าไก่ก่อนเลย
กูจะไปหามึงเขาอยากกูเป็นตัว
creeper ดำ
Slender Man
สีขาวใช่ไหม
มึงจะทำอะไร
ดำดำขาวไม่ใช่ดำขาว
ทำของคราฟไง มันนั่งอยู่คนเดียวเด้อ
ไอ้บ้าทำกองฟ้าไปเดี๋ยวก็ได้ไอ้บ้า
ฉันก็จะมึงจะสูง
ต้อยไปกระโดดอีกเนี่ยต้อย
ไก่กูกูเลี้ยงไว้
ไก่กูอย่า
นนนนมานั่งดีๆนน
โอ้ยกล้อง
เออเขานั่งกู
ไก่กล้องแย่งเขา
ไก่กูกูต้อนมันกูกำลังจะฆ่ามัน
ไป ภูมิดูไอ้กล้องมันแย่งไก่เขาไป
มึงพูดอะไร
คนนั่นแหละ
นนทำอะไร
เหนอเขาไก่เล่น
มึงจะไปไหน
นนแบงที่เดิมนั่นแหละ
อยู่ ต้อนไก่เขาจะฆ่ามันนั่นเลยไอ้กล่องเขามาก่อนเพิ่น
บักทิว
โอ้อะไรกัน
เจอสุด
เฮ้ยใครอยู่ด้านใต้วะเนี่ย
มึงกูขุด
เอลเกะสตูดิโอ
มึงขุดทำอะไร
แม่งใครอยู่ด้านใต้วะเนี่ย
กูกำลังขุดไม้
เอลเกะสตู
ให้ใครออกมา
กูนี่แหละเอ๊ะใช่ไหมมึงใช่ไหม
ดิโอ
หรือ
ใครตีกู
เฮ้ยนั่นมันฐาน
อันนั้นมันไอ้ภูมิ
นนท์มึงอยู่ไหนนี่
บักนน
ก็กูอยู่ในเอลเกะสตูดิโอ
เอ้ยมึงใช้อย่างนี้แหละ
กูไม่บอก
กูไปก่อนกูหินกูไปหินก่อน เอาแล้วขึ้น
แต่กูรู้
พอแล้วเอ๊ะขึ้น
ถ้าเกิดมึงรู้มึงกูจะฆ่ามึงตาย
นี่ก็ถึงมือเปล่านี่
ถอยไปใครนี่
มือเปล่า
โอ้นนท์
เข้าใจไหมกูอยู่ในเฮลเกตสตูดิโอ
ไม่รู้จักเกตสตูดิโออะไรของมึง
เฮลเกตสตูดิโอ
อาหารกูใกล้จะหมดแล้วเนื้อกูก็ไม่มีกิน
ไม่ได้ขังกูแค่ต่อบล็อกขึ้นมา
เฮ้ยน้ำน้ำ
กูไปไม่ได้แน่นอน
ทำไม
ทำไม
มันเป็นว่าง
สีฟ้าฟ้า
เดี๋ยวคุณลงไปดิ
ออกเข้าใหม่เว้ยเฮ้ย
ใครตีกู
ไม่รู้อยู่จะลงไป
อะไร ปกป้อง
เอาให้ไว้มึงมาอยู่ด้านใต้กูกำลังจะขุดขึ้นไปแล้วกูก็เลื่อนแล้วกูวางบอก
กินอะไร
ตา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 
เอาของไม้
ผม
เขา
ไปเลยลงไปลงไปลงไป
เอาไม้มันแล้วนี่ ไม้สองอันเออสี่
ขุดขุดหินขุดหิน
บอกว่าใครอยู่ห้อง
ขุดหิน
ดินสองไม้สี่
ไปไปกูจะขุดหินกล้องถอยไปกูจะ
เออตี
นนท์
ขุดหิน
นี่ไม้สองนี่
กูขึ้นไม่ได้เลยนี่มัน มันเป็น
ว่า
มึงพูดใจ
เออแล้วก็
บอกว่ามึงอย่าไปบอกพวกคิวเด้อแม่งแบบ
ถอยไปกล้องกูจะขุดหิน
กินละ
ทรยศ
ทำไม
เออใครตีถอย
อยู่ดีๆก็มาฆ่าบักนนท์ตาย
ถอยไงถอย
แม่งตีแต่กู ไปอยู่คนเดียวแค่เกมเฉย
ไอทิว
เกียนบักนนท์น่ะยังไม่ได้ทำอะไรมันเลยบักเอสยิงธนูใส่
อ้าวกูจะไปอยู่คนเดียวแล้วกูชื่อ
กูได้ใจ
แม่งน้ำไหลมาจากไหนอีกไอ้บ้าเอ้ย
กูนี่แหละขุด
ขุดออกอีกทำไม
กูเนี่ยขุดขึ้น
ทางขึ้นก็มีอยู่แล้วไม่
เฮ้ยเตรียมตัวกระโดดไอ้ก้องเอามา
สร้างบ้านสามรองเลย
เออกูให้หรอก มึงทำอะไรบาส
เฮลเกะสตูดิโอไง
กินหอยใช่ไหม
กูไม่เห็นมึงแล้วนนท์
อะไรอีก
มึงอยู่ข้างๆกูเลยเว้ย
เอาไปดินกูให้หมดเลยนี่
ให้เข้ามาในเมืองนั้นกูพยายามอยู่ในนั้น
ไม่บอกว่าใครยังไม่มีหรอกเรื่อง
เอ้าทำไมกูขุดยอดไม้มันเป็นสีเหลือง
มันก็มันเป็นสีเหลืองเลยครับ
เข้าไปในไหนนนท์ไหนไหนไหน
ตั้งบ้านเลย
หาดูในป่า โอ้เขาจะมีน้ำกันดิเด้
ไอ้พวกมึงอยู่ไหน
ของเขาอยู่ภูเขาก่อนนี้
อ้าวกล้องกูไม่เอามาเอาเนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ
ไอ้ภูมิพวกมึงอยู่ไหนภูมิ
โคกอีดอย
ภูมิพวกมึงอยู่ไหน
กูเจอแต่ บัวน้ำ
โอ้ย
โคกอีดอยอยู่ดิ
ออกเลยมันก็มานี่ที่หลังกล้อง
ไม่เห็นนะแม่งตายตอนจบ
มึงมานั่งนี่ดิ
มันไม่จะให้นั่งกูนั่งไม่ได้
ระวังนะรักมา นี่บอกนั่งไม่ได้
ไอ้พวกมันอยู่บนภูเขาทรายบ่
ไม่มี
เขาอยู่ไหนเลย ไปใต้กูไปกระโดดน้ำ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงก็ครับพี่สอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาตรงนี้
ไม่รู้ด้วย
ให้กูดูด้วยนั่งลง
มึงก็นั่งตรงนี้
มันจะฆ่ามึง
เราเราไปขุดที่ล่ะ
ขยับไปที่ละ
นนนน
ได้ง่ายว่ะเงิน
มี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 อะไรกินไหม
ฮัลโหล ไม่มี ไปหาดูเขาให้ดับไปหาดูมีบัวแถวนี้ไหม
อะไรกันคือ
มีไก่ทองนี้ด้วยเขาเห็นอยู่
อะไรบัว
เขาเห็นอยู่ฝั่งนู้น
ไปหาบัวกินเอา
บัวอะไรบ้าง
บัวมันอยู่ไหน
อะไรคือบัว
ไข่อร่อย
บัว
เห็นแล้วไอ้ภูมิ
หานี่
บัว
ที่นู่นเออเขาเห็นไอ้
กูได้ยินว่าบัว
ไอ้นนท์มึงอยู่ไหน
ภูมิแล้วเออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ ก็เห็นไอ้ภูมิแล้ว
กูเจอแกะกูเจอแกะ
ตามมากล้อง
กูหาบัวกูได้แกะ นนท์มันมีคนแก่กี่อัน
ทำไม มันได้เตียงนอน ไหนมันอ่ะ
นู่นเลยนั่นเลย
ฮะ
ตรงมาตรงมาตรงมา
มันน่าเตียงแล้ว
นั่นชื่อนั่นน่ะ
ไม่ใช่
นั่น ไอเอสนี่แหละ
ไหน เอามันเหลือคนแก่สักอันหนึ่งไหม
ไหนหา หาภูมิอยู่ไหน
ไม่
ตามไอ้น็อตไปไอ้น็อตเป็นพระราชา ไอ้น็อตไปเร็วไอ้น็อตเป็นเจ้าหญิง
ว่า
ภูมิเราไปกันสองคนปะรีบวิ่ง
ไปไปไปเก็บของข้ามาด้วย
ไอ้บ้า
เฮ้ยเขาไม่มีไม้เรืออะไรเลย
ไปรีบวิ่งรีบวิ่ง
แถมแถมในนี้ก็มืดมาก
ก่อนที่จะมีคนตามเรามาก่อนเร็วเร็ว
ไม่
เร็วเร็ว
ไม่ไม่บอก ใครบอก
มาหาน็อตมันบอก
ไปเฮลเกตสตูดิโอไปกันเถอะ
เออบอกไปเลยบอกไปเลย
กูตกกับดักอ่ะ บอกเรื่องอะไร
เฮ้ยนนท์มึงอยู่ไหน
ภูมิมึงอยู่ไหน
มันไปแล้วเข้าไป
เฮ้ยกูได้เลเวล
เดี๋ยวนนท์อยู่ก่อนนนท์อยู่ก่อน
กูได้เลเวล
กูรออยู่ในหลุมตั้งนาน
ในนี้มีหมูเรายิบเพียบเลยนะมาฆ่าหมูเร็ว
นนท์กูถามมึงแปดร้อยรอบ
ไม่ไม่ไม่อยู่ด้วยกันเลยเว้ย เอาเร็วกล้องกูได้เล
กูอยู่ที่ไหน
อืม
เวล
ก็ได้มึงจะฆ่ากูไงเว้ยบอกกลัว
เร็ว กูไม่ได้ฆ่าไอ้ทิวมันกดไอ้บ้า
ทิวมึงหนีไปไกลๆไป
มึงอยู่ไหน
ไม่พอใจอะไรก็ฆ่า
กูบอกแล้วว่ากูอยู่เฮลเกตสตูดิโอ
อะไรสตูดิโออะไร
อะไรทำไมกูไม่ได้เลเวล
มาตรงภูเขาภูมิเร็วๆรีบมา
กล้องพามาพวกมันอยู่ไหนเว้ยภูมิ
ไม่รู้พวกเขาตรงไหนนะบอก
ภูเขาที่เขาโชว์ให้ดูเท้านั้นน่ะ
นี่นี่บอก
โอ้
เหมือนเขาเห็นชื่อคนหน่อย
ไอ้พวกนั้นมันอยู่ไหนกันล่ะบาน
กล้องวิ่งไม่ได้แล้ว
กล้องกล้องมาทะเลทรายกล้องเดินตามกูมา
มามามาทางนี้มาทางนี้ดูหน่อยสิ
อย่าไปบอกไอ้กล้องนะ
เอ้าใช่ป่าวะ
ไม่มีอะไรกินแล้วพวกไอ้นี่
กูก็ไม่มี
เออภูมิรีบวิ่งมาเห็นชื่อเขาไหมเล็กๆอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไม่เห็นอะ
ใครออก
เอาเร็ว
แม่งกูสะดุด
แป๊บเดียว
เล่นเซิร์ฟไอ้นนท์มันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
ไม่มีใครออกครับ
เน็ตหลุด
เซิร์ฟ
เน็ตงี่เง่า
เน็ตหลุด
ตีก็ตีไม่ได้กูคนตีให้
เน็ตมึงหลุดบอกกล้อง
เอ็ดหนูบ้าจัง
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เฮ้ย
อุ้ยสู้กันเลยอุ้ยมดตีกัน
มาสู้กันอุ้ยกำลังดูมาสู้กัน
เฮ้ยอย่ามาตีกันลงกระเป๋ากู มดหัวแดง หัวแดง
ปิดเน็ต ต้น
หูเจ้าเราแม่น
กูจะเล่นได้ยังไงล่ะบะ
พวกนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่มดแดง เลยอย่าลืมนะตีเอ็นเลยนะ
มันมีคนเข้าเยอะหลันที่ล่ะ
มันกำลังเดากัน
มันครบได้ห้าคนไง
ไม่วันนี้แม่แม่ไม่บอกกูเลยว่าพวกนี้อยู่ไหน
ห้าคนพอดี
นั่นวางของก็ไม่ได้คนทีแน่ คนมันเยอะกูฆ่าเอ็นก็ไม่ตายด้วย เนี่ย ต้นไม้อะไม่ช่วยวางตรงไฟ
อ่านั่นนั่นออกสร้างเซิร์ฟใหม่
จะฆ่ากูทำไมไอ้บ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปเน็ตเองเดี๋ยวเข้า
ออกสร้างเซิร์ฟใหม่
กูจ้างเซิร์ฟใหม่แล้ว
ไปเอง
ป้างเอาเซิร์ฟเพิ่น
ไอ้ภูมิปล่อยนี่แหละดี
มาหากล้องปล่อยเน็ตเน็ตไม่ได้เรื่อง
กูได้เน็ตแล้ว
ก็มีแต่คนใช้เนาะ
ก็ใช่ก็มันมีคนกี่คนในนี้นี่
จะให้เขาปล่อยเว้ย ห้า
เน็ตมันรับไม่เกินห้า
มันรับเกินห้าไม่ใช่หรอมันรับถึงห้า
เออก็มันรับถึงห้า ก็ห้าคนมันก็เล่นไม่ได้
แต่ทำไมแบบมันรับล่ะแต่ทำไมแบบมันรับหกหมื่นคน ภูมิสร้างเซิร์ฟใหม่เนาะ
แม่มันก็รับหกหมื่นคนตัวมันไม่ใช่เน็ตคนเดียวบอกโง่ เน็ตมันอยู่รอบโลก
ภูมิ สร้างเซิร์ฟใหม่ด้วย สร้างเซิร์ฟใหม่เอา
โยนมาบนแก
เอานอนนอนเข้าไปเองเด้อ
มาเขาจะเล่น เพื่อน
แม่งเน็ตไอ้ภูมิหายอีกแล้ว
ก้อนมึงปิดฮอตสปอต
โทรศัพท์
ย้ายไปย้ายมาอยู่เน็ตกูเน็ตก็หายโอ้ปะขานี่มันก็ยังมาเบียดไอ้
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเห็นไหมเจ็ดร้อย
บอด
ไหนภูมิเจ็ดร้อยอยู่ไหน
เดี๋ยวมันจะไปบอกบอกกล้อง บอกหากล้องปิดทำไม
เอากูจะได้เห็นมัน
เฮ้ย
ภูมิเน็ตพันอยู่ไหนอะเจ็ดร้อยนั่น
ใครเชื่อมต่อคนแรก
เขายังไม่ได้เชื่อมเลยนี่
ใครเชื่อมต่อ
อืม
นี่ นี่เลยอลิสเจ็ดร้อย
บักบอด
บักบอส
เกือบด่าชื่อแม่มึงเลย
อะไร
มึงนั่งทำไมล่ะ
มันกำลังจะพูด เร็วๆแต่กูไม่บอกหรอก
อืมอลิสเจ็ดร้อย
หนึ่งถึงศูนย์ อะไรอะไรอะไรมึงกดบ้าทำไม
พาลุงพูดว่าอ้อยอ้อย
หนึ่งสองสามห้า มึงว่าปกติหนึ่งสองสามห้า
บ้าหนึ่ง
เขา เขาจะสร้าง
หนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามห้า
เขาจะสร้างเซิร์ฟใหม่เด้อ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเด้อ
หนึ่งหนึ่งเก้าเฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอ้เอาสามสามสามเฮ้ยเขารู้แล้วฮะ
เอาสามสามสาม
ทำไมมันเป็นไร
สองสองสองก็ได้
ไม่เขาจะเอาเก้าเก้าเก้าแปดเชื่อเขามันดีฝั่งนึงจะเป็นฝั่งเอ็ดฝั่งนึงจะเป็นฝั่งหิมะฝั่งนึงจะเป็นฝั่งดินธรรมดา
สอง โอ้โห
สามฤดู มึงคอยรู้ถ้ามึงไม่เชื่อ
อาจจะอาจจะอาตัวเซเมไม่
ลากมา
เข้าแล้ว
มึงชื่ออะไรล่ะ
ไม่ฝั่งหิมะเออ
ภูมิเขาเข้าไปแล้ว
จริงๆไว้ภูมิ
ก็ไอ้ภูมิมันเคยมาเล่นเขาก็ยังเคยเห็นไอ้ภูมิเล่น
เป็นตั้งหลายทีแล้ว
โอ้ย